กสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขคนเรียกว่าจะเป็น เอฟ ซี ภายในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงจันทร์ Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ลุงจันทร์ก็ได้มาทางบ้านน้องแดงน้อยอีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเลยก็สิมารีวิวเฮือนของน้องแดงน้อยเนาะว่าเฮือนซานของน้องนี่แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ว่างามหมอเนาะเฮือนเพิ่นเนาะ โดย โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ลุงจันทร์กลับมาฮอดจอดถึงบ้านของน้องแดงน้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยตอนนี้ลุงจันทร์ก็จะได้มารีวิวเฮือนเนาะให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันเนาะ เฮือนของน้องแดงน้อยก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็จะเป็นนึกว่าขังพาเนาะหรือว่าสิเอาพาไม้จากเนาะขังในครัวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็แล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็ถือว่าโอเคเนาะสมบูรณ์แบบเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ถือว่างามพ่อแม่พี่น้องเลยก็เฮือนก็ออกต่ำน้อยนึงเนาะ ตอนนี้ก็ยังห้องน้ำยังบ่ทันได้แล้วพ่อแม่พี่น้องเลยแต่เฮือนเพิ่นก็ แล้วแล้วเนาะอันนี้ก็สิเป็นห้องครัวเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเลย ลุงจันทร์ก็ไล่ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งชมเด้อเนาะ ก็นี่วิวเฮือนของน้องแดงน้อยพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เนาะ ก็ลุงจันทร์ก็ได้ถ่ายร้านดังเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ข้างดังพ่อแม่พี่น้องเลย ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะ ก็ยังมี หญ้ามงอยู่พ่อแม่พี่น้องเลยร้านนี้เนาะก็ยัง อาจสิว่าสิงบบ่พอบ่เนาะ แต่ฝั่งข้างหน้าหรือฝั่งข้างเนาะก็ใส่สังกะสีใหม่เป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเลยแต่ตอนข้างด่างนี้เนาะก็อาจสิ ยังมงหญ้าอยู่พ่อแม่พี่น้องเลยเพราะว่า ยัง บ่มีผู้ เฮ็ดให้ว่าซั่นซะเนาะ ตอนนี้ก็ ลุงจันทร์ก็ได้ ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องทาง เอฟ ซี ได้เบิ่งชมกันเนาะอีกรอบหนึ่งเนาะ ว่าเฮือนซานของน้องเด็กน้อยนั้นแล้วคักระบ่เนาะแต่ตอนนี้ก็ถือว่ายังบ่ทันได้แล้วคักบันไดพ่อแม่พี่น้องเลยเพราะว่ายังมี ถ้าเอามาต่อเติมทางหลังเนาะสิบ่ให้มีหญ้านี่ก็ถือว่าโอเคพ่อแม่พี่น้อง ก็ถือว่ายัง สวยงามเนาะ แต่ตอนนี้ก็ยังบ่โอเคปานใด ตอนนี้ก็ยังบ่โอเคปานใดเนาะเพราะว่ามีหญ้าพ่อแม่พี่น้องเลย ลุงจันทร์ก็เลยถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นกันเนาะทาง เอฟ ซี ถ้าอยากจะเบิ่งเฮือนของน้องแดงน้อยก็ให้ ติดตามช่องลุงจันทร์เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ อันนี้ก็หลังครัวเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเลย ต่อไปเนาะลุงจันทร์ก็จะได้ถ่ายออกข้างๆพ่อแม่พี่น้องเนาะ ข้างทางเนาะตอนนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นทวนด้านใต้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ทวนทาง ด้านตะเวนตกเนาะ ทางยูทูบเบอร์เพิ่นก็มากันเพียบเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ชาวตาบ่
แม่นสบายดี
เอ้า
บ่าวโอดี้
สบายดีสบายดีสบายดีลุงจันทร์
โอดี้บ่ โอ้มากับไผเนาะ
พอดีว่ามื้อนี้มากับเขาเบาแอเบาไซ
โอ้
กับเบาสีจันทร์พ่อ
โดยโดยโดย
มามากับหมดทุกคนนั่นแหละมากับเจ้าพร้อมคันเว้าอันนี้
มากันเบิดสุคนเนาะเอ อ <laughs> แม่นมาเจอกันเนาะแม่นแม่นถูกต้องเจ้าเว้านี่เนาะ
มาเจอกันนะนะ แม่น ก็คือมาเจอกันหลายคนกับม่วนดีเด้เนาะ
แม่นม่วนม่วน
มัน บ่เหงาว่าซั่นจ้ะคันเฮามาผู้เดียวก็ปอดก็ปอดนี่คือสิเหงาแหละ
แม่นอยู่ แม่นอยู่ <laughs> ถ่ายแล้วว่าเจ้านะ
เนาะ แม่นกำลังถ่ายอยู่ทางทีมงานเพิ่นก็กำลัง้ถ่ายอยู่
โอ โดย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 
ถ่ายทำนี่ก็พอดีว่าเอาต้นไม้นะมามอบให้เพิ่น
โอ้ต้นไม้ก็มีต้นหยังเนาะต้น
ต้นแบบต้นพวกอันมะขามมะมี่
โอ
มะม่วงแบบนี้นะ
้
ไว้
ทาง
ไว้ปลูก
โดยโดยโดย
เป็นห่มพร้อมแล้วก็กินหมากไปเลยได้สองประโยชน์เลย
แม่น แม่น โดยโดยกระทางบาโอดี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง เอาต้นไม้มาปลูกให้มามอบให้ทั้ง
แม่นเฮา
น้องแดงเนาะ
แม่นเฮาบ่ปลูกเองนะครับเพิ่นปลูกเพราะว่าเพิ่นสิฮู้ตำแหน่งกว่าเด้
โอ้ให้เพิ่นปลูกเองเนาะ โดย
เพิ่นจะปลูกในไสไว้ปลูกอู่เด้ยามนั้น <laughs> โดยโดยโอเค
แม่น <laughs> โดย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 
อ่ะ
ตาตาสบายดี อ่าเมื่อกี้ก็คุยกับบาโอดี้พ่อแม่พี่น้องเลยเพิ่นก็เอาต้นไม้เนาะมามอบให้ทางครอบครัวของน้องแดงเนาะเดี๋ยวสิมีต้นม่วงเนาะต้นลำไยกับต้นไผ่พ่อแม่พี่น้องเลย ก็ทาง บาโอดี้หรือว่าบาวเอไซบุรีเนาะก็มามอบให้ ทางครอบครัวของน้องแดงเนาะได้ปลูกไร่ห่มพ่อแม่พี่น้องเลย ถ้าหลังจากที่ไร่ห่มแล้วเนาะก็เป็นเกิดผลก็ได้กินอีกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ถือว่า โอกาสนี้ก็ดีที่สุดเนาะ ตอนนี้เนาะลุงจันทร์ก็ได้ถ่ายทำอีกทั้งหน้าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ถ่ายพ่อแม่พี่น้องเนาะได้เบิ่งชมกันเนาะ กะทางอันนี้ก็ก็สิเป็นลานหน้าพ่อแม่พี่น้องเลย ทางไร่นาเนาะ อันห้องตัวนู้นเนาะอาจสิเป็นห้องครัวเนาะ ไอ้ระเบียงนี่ก็สิไว้นั่งกินข้าวพ่อแม่พี่น้องเลย อันนี้ก็ห้องของน้องแดงน้อยเนาะ ลุงจันทร์ก็ได้รีวิวให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันเนาะ โดย ก็ถือว่า สวยงามพ่อแม่พี่น้องเลย
ว่าเป็นก็อาการบ่ค่อยดี ก็คือจะมาเห็นนะพี่แต่เพิ่นจ่อยๆ
โดย
ย้อน มีโรคประจำตัวซุมื้อนี้เด้อาการเป็นจังได๋ล่ะเจ้า
ก็พอพอใครเนี่ยแล้ว
ก็ใครแน่เนาะ
โดย
บ่ถึงขั้นว่าหายขาดบ่
โดย
กินหือกินยาอยู่บ่
กินแต่เก่าแต่ยังน้อย
กิน
แนวนี้แน่
จะเก้าในกินแม่ไปหาหมอกินอยู่เขาเนี่ยหมอบอกให้สั่งกินจีดู
โอ้เจ้าเคยพาเพิ่นไปหาหมอบ่
โดย
แต่คือหมอบอกให้กินยาดุๆแต่ตอนนี้มันไข้แน่นะมันโรคมันจะเจือจางไปเนาะ
โดย โดย
ก็เลยเฮ็ด กินห้างยานี่ก็ได้แม่นบ่
โดย
โอ้ดีแล้วแม่เอ้า จังไดก็โอเคได้ไหมเด้อจังไดก็หาปลูกต้นไม้วางเหมาะสมมาแหละจังไดก็โอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปเบิ่งทางห้องน้ำห้องในมันเด้อ
โดย
เลยอาสบายดีแน่แม่สบายดีก่อน
สบายดี
สบายดีนี่ล่ะ นะ ได้บ่ ได้เด้อ
โอ้ตัว ไปต้นไม้
มันว่าใส่กระเป๋ามันลงกระเป๋า
แล้ว แล้วต้นลำไยบ่น่ะ
ว่ามาเอง
มาแม่
โดย
ต้นลำไย
โดย
โอ้ปลูกไว้เอาห่มเนาะ
โดย
กินเนี่ยก็สูงก็ได้
ถ้าเป็นผลก็ได้กินอีกเนาะ
พวกเรายังไม่ได้กินในนี่นะ
โอ้มีจะกกน่ะ พวกบังมี่นะบ่ พวกบังม่วงบังมี่มะขามเนาะ
กูบักข้าม
โอ้แต่กะกอไผ่เอ้แม่อยากได้บ่กอไผ่ ต้องเอากอไผ่มาปลูกน้ำเนาะ
ไฟ ได้แล้ว
นี่นี่
จะมาปลูก
เดี๋ยวบ้านลูกน่ะมีอยู่เดี๋ยวจะเอามาให้เนาะเอามาฝาก
โดยโดย
เพราะว่าลูกบ้านลูกน่ะยัง เป็นต้นอยู่ กอไผ่ไผ่ยุโรปเนี่ย ไผ่ยุโรปมันก็จะเป็นนอใหญ่เนาะ
แล้วของกูนี่กินนี่กินได้ของกูได้นี่อ่ะ
อ่าน้องๆสบายดีเลยลูกสบายดีโอ้สบายดีทุกคนนะเนาะ มีแต่เด็กมีแต่ผู้น่าฮักทุกคนเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางหมู่ของ
ให้น้องกินน้ำเนี่ย
เอาจอกให้
น้องๆเพิ่นเนาะก็มากันเต็มเลยพ่อแม่พี่น้องเลย
เอาบาท เอาไง
เอานี่กินลูกเอานี่กิน
มีนา กลัวว่าเอาน้ำแข็งไหนเอาน้
ไม่ได้ให้เอานะ
ตอนนี้เพิ่นก็กินน้ำเย็นส้มเซลกันเนาะทางน้องๆเนาะ น้องก็มีอยู่หลายคนพ่อแม่พี่น้องเลย ทางน้องเด็กน้อยเพิ่นก็ได้ กินน้ำคือกัน
เจ้าแล้วก็ปลูก
แต่ทางไอ้สร้างมันก็ตอนนี้กำลังติดหน้าต่าง โอ้บ่มีไขควงเนาะ ก็บ่เป็นหยังดอกซ้ำนั่นตอกได้อยู่ดอก ทางไอ้สร้างเพิ่นก็ตอกพ่อแม่พี่น้องเลยเพราะว่าเป็นหน้าต่างของ ห้องน้องแดงน้อยเนาะ ก็ถือว่า สำเร็จ เป็นที่เรียบร้อยเนาะ นี่ก็โอ้ตัวห้องน้องแดงน้อยก็มี พัดลมอีก พัดลมนี่ก็มีไฟอยู่ในตัวเพิ่นเองเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเนาะ บ่มีคือเรายังมีไฟฟ้าหรอบ่ โอ้ โดย โอเคพ่อแม่พี่น้องหน้าตรงหน้าต่างเนาะห้องของน้องแดงน้อยเนาะก็ได้เป็นที่เรียบร้อยเนาะถือว่างามสมบูรณ์แบบพ่อแม่พี่น้องเลย โดยทางอ้ายสร้างเพิ่นก็กำลัง ตอกอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง กำลังเจาะหูเนาะหรือว่าจะเป็น หูล็อกล็อกก่อนประตูพ่อแม่พี่น้องเลย ทางอ้ายสร้างเพิ่นก็กำลัง เร่งมือเนาะเพราะว่าให้สำเร็จภายในมื้อนี้เนาะเพราะว่าค่ำแล้ว ก็เวลาของมันก็ใกล้เข้ามาเนาะ เพราะว่ามื้อแลงนี่ก็น้องแดงน้อยสงสัยสิได้นอนห้องตัวเองเนาะ เพราะว่าสิบ่ได้ <laughs> นอนกับพ่อกับแม่เนาะ ใช่ห้องส่วนตัวของตัวเองพ่อแม่พี่น้องเลย อันนี้ก็ลุงจันทร์ในไทยทำเนาะ ลาน ทางตะเวนขึ้นพ่อแม่พี่น้อง เรือนซานของน้องเด็กน้อยเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องกับลุงจันทร์ก็ได้ถ่ายทำไปนานพอสมควรเนาะ ลงจีฮู้เรื่องเนาะถ่ายรีวิวเพื่อนของน้องเด็กน้อยให้พ่อแม่พี่น้องและทาง เอฟ ซี เบิ่งส้มกันแล้วเนาะก็ถ้าสนใจอยากจะซอยเราอีกเนาะก็ติดต่อมาทางช่องลุงจันทร์ Channel ได้ ก็ยินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้เนาะ ก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะกับทาง เอฟ ซี เนาะ ที่ติดตามช่องลุงจันทร์ตลอดเนาะ ก็ให้กำลังใจลุงจันทร์มาเนาะก็ ลุงจันทร์ ก็สิได้จบลงเพียงส่ำนี้เนาะก็มีคลิปอีกต่อๆไปเนาะให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันเนาะ ก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อกล่าวคำว่าสบายดี